พ่อแม่พี่น้อง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
พี่น้องก็ได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปอ่าคล้องให้กับคุณพิธานะครับ ก็โอเคเนาะรับปากกันไว้ว่าให้คุณพิธาปราศัยก่อนนะครับ ตอนนี้ห้ามพี่น้องไม่อยู่แล้ว ก็อ่าอยากจะมอบดอกอ่าพวงมาลัยนะครับ อยากจะถ่ายรูปเนาะเราก็คงได้เห็นบรรยากาศกันตรงนี้เนาะก็น่าจะชัดดีนะครับ สวัสดีคุณวันวิภานะครับ สวัสดีคุณเคอ่าคุณพีเคครับ ก็วันนี้เราก็จะได้ฟังคุณน้อยหรือว่าคุณสิทธิพลเนาะก็ อ่าขอคะแนนกันอย่างดุดันนะครับ จริงใจนะครับ แล้วก็มีการโชว์ว่า
อ่าว่าไงครับดอนมดแด
ตัวเองนั้นลงพื้นที่ก็ทำให้ตัวเกรียมไปแล้วนะครับ
ง ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนพร้อมไปเลือกตั้งวันพรุ่งนี้หน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนจะเลือกหมายเลขสองดังๆหน่อยแล้ว ขอบพระคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ ปะเหมาะเคราะห์ดี ได้มาเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องชาวดอนมดแดงแห่งนี้ นั่งรถมาก็รู้สึกประทับใจมากครับกับบรรยากาศอันเงียบสงบบรรยากาศแบบชนบท บรรยากาศแบบบ้านๆวันนี้เลยนั่งคิดตลอดทางว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้นายกน้อย นายกคนต่อไปของพ่อแม่พี่น้องชาวดอนมดแดงมาตั้งนาน อยากจะลองขอในฐานะพลเมือง ฝากการบ้านให้แกสักหน่อย ว่าถ้าแกเป็นนายกไปแล้ว อยากจะทำอะไรให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้บ้าง ผมก็เลยมาขอพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับว่าขอให้เปลี่ยน ในอดีตที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตย ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเพื่อตัวของพวกเราเอง แต่การเลือกตั้งวันพรุ่งนี้ ขอให้เป็นการเลือกตั้งเพื่ออนาคตของลูกหลานของเราครับพี่น้อง ให้เป็นอนาคตของน้องสามคนที่อยู่ตรงนี้ ให้เป็นอนาคตของน้องที่นั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้น ในอดีตที่ผ่านมา นายกคนปัจจุบันเป็นนายกอบจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าอุบลมันจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วครับพี่น้องครับ สิบแปด ปีที่ผ่านมา ยังมีถนนหนทางที่ยังชำรุดทรุดโทรม โรงเรียนก็ดี ระบบสาธารณสุขก็ดี มันสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้ ถ้าพี่น้องประชาชนคิดถึงอนาคตของลูกหลาน และเลือกเพื่ออนาคตของลูกหลาน ไม่ใช่เฉพาะแค่ของตัวเอง ผมคิดว่าเขาคนนี้มีความชัดและพร้อม จึงอยากจะชวนเชิญทุกท่านให้เลือกคนรุ่นใหม่ คนทันสมัย คนสมัยใหม่อ่ะพี่น้องว่าผมกับเขานี่ใครอายุมากกว่ากัน เพื่อนยังเป็นน้องชายผมเลย ผมนี่เป็นพี่ชาย นี่แสดงว่าคนรุ่นใหม่ขนาดไหน คนรุ่นใหม่ทันสมัยพร้อมทำงาน ทั้งความชัดเจนในการทำงานทางการเมืองแบบโปร่งใส และความพร้อม อ้าวไหน ใครได้โบชัวแล้วชูให้ผมดูหน่อยสิ ผมเห็นแล้วนี่ขอฝากการบ้านในฐานะพลเมือง ไม่ได้ครอบงำ เพราะไม่สามารถครอบงำใครได้ แต่ถ้าพี่น้องดูนโยบาย ห้า ห้าดี นโยบายเปลี่ยนอุบลของเขาแล้ว ผมเห็นว่าพี่น้องเลือกเขาปุ๊บ ในหนึ่งร้อยวันแรก สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้อุบลราชธานีได้อย่างแน่นอน ที่ผมประทับใจและชอบยกตัวอย่างอย่างเช่น ในหน้านี้ครับพี่น้องครับหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์ยืมคืน บริการให้ยืมอุปกรณ์ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุรถเข็น อุปกรณ์สำหรับทำกายภาพ walker ช่วยเดินเตียงผู้ช่วยปรับได้ เขาเป็นนายกก็น่าจะประมาณเดือนมกราสงกรานต์เมษาร้อยวันจากทันนั้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงที่ที่อุบลราชธานีแห่งนี้ครับ นโยบายที่สองที่ผมรู้สึกว่าชอบ นั่นก็คืออุบลปากท้องดีครับพี่น้อง อุบลเพลินทั้งปีมีมุมเที่ยวใหม่ อย่างที่ผมได้เริ่มต้นไปว่าพอมาที่ดอนมดแดงแห่งนี้ ก็รู้สึกได้ถึงความสงบ รู้สึกได้ถึงธรรมชาติ พอได้ศึกษาก็เห็นว่ามีประเพณีทางศาสนามากมายทำประเพณีบุญบั้งไฟเป็นต้น สงกรานต์นี้ ให้นายกน้อยและผมมาช่วยประชาสัมพันธ์เอาคนไทยทั่วประเทศมาเที่ยวสงกรานต์แบบจวดๆที่แห่งนี้จะเป็นไรไปแล้วครับพี่น้องครับ เปลี่ยนที่สามที่ผมชอบเหลือเกิน นั่นก็คืออบจโปร่งใส ทุกอย่างมีเรื่องร้องเรียนร้อนใจออนไลน์ผ่านระบบ Traffy Fondue ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ลูกหลานมีไลน์ปุ๊บแจ้งเข้ามาปั๊บ มีระบบติดตามว่าที่เคยร้องเรียนไว้นั่นน่ะ ไอ้ไฟที่มันไม่สว่างน้ำที่มันไม่ไหล ถนนที่มันไม่ดีนั่นน่ะ อบจได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วได้มาแก้ไขหรือยัง เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยวันแรกเขาพร้อมทำและทำได้ทันที นี่คือข้อดีของการเลือกคนรุ่นใหม่ ในเมื่อคนอุบลบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแล้ว อยู่กับแบบเดิม ตั้งแต่ สองห้าสี่หนึ่ง อาจจะปรับไปปรับมาปรับไปปรับมา แต่มันก็ยังเดิมๆ ถ้าเลือกแบบเดิมแล้วหวังว่ามันจะเปลี่ยนมันก็เป็นไปไม่ได้ครับพี่น้อง มันต้องเลือกแบบใหม่ถึงจะได้ได้แบบใหม่ แต่เลือกแบบใหม่ทั้งทีก็ต้องเอาคนรุ่นใหม่ลูกหลานคนอุบลแท้ๆ ทำงานเป็น เคยเป็นรองนายกอบจมาก่อน บริหารโคนมมาก่อน โคเนื้อมาก่อน ลูกหลานชาวนาแท้ๆ ถ้าท่านพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเป็นชาวนา ลองให้โอกาสลูกหลานชาวนา เป็นนายกอบจคนต่อไป มันจะเป็นอีกอย่างครับพี่น้องครับ เลือกนายกอบจคนนี้คนเดียวไม่พอ พ่อแม่พี่น้อง อ้าวตามมา ไปที่หน้าข้างหลัง สีน้ำเงิน ก็จะเห็นทีมสอบจของพรรคประชาชนคนรุ่นใหม่ทั้งนั้น สามสิบสี่สิบ คน ที่ดอนมดแดงเราส่งคุณสมชายอินทรรุกขา ประจำตัวอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นผู้สมัครหมายเลขสองแตกต่างจากพรรคอื่นอย่างแน่นอน ถ้าพี่น้องคิดเป็นระบบบอกอยู่กันมาอย่างนี้ ตั้งแต่ สองห้าสี่หนึ่ง บ่มีอีหยังดีขึ้นเลย อยากจะเปลี่ยน แต่คราวนี้มันเปลี่ยนไปได้หลายทาง มันจะเปลี่ยนจากดอนมดแดงเป็นดอนมดส้มก็ได้ หรือจะเป็นดอนมดสีอื่นก็ได้ แต่เปลี่ยนกันทั้งทีเปลี่ยนให้มันสุดซอยไปเลยพี่น้อง เอาคนรุ่นใหม่ที่ทำงานเป็นทีม ทำงานไปด้วยกัน มีแผนงานชัดเจน บอก ยี่สิบสอง ธันวา ชนะวันที่ ยี่สิบสาม เริ่มทำงาน กว่าจะได้รับการรับรองก็คงจะประมาณมกรานับไปเลย หนึ่งร้อย วัน เมษายนสงกรานต์นี้กลับมาบอกพี่น้องประชาชน ว่าร้อยวันแรกได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรไปแล้วบ้าง มีพรรคไหนให้มากกว่านี้ มีผู้สมัครคนไหนให้มากกว่านี้ ถ้าพี่น้องพร้อมใจออกไปเลือกตั้งกันวันพรุ่งนี้ แล้วกาเบอร์สองหนักหนัก เป็นคำตอบสุดท้าย โอกาสนั้นนายกน้อยได้รับมอบเดี๋ยวนั้นฟันธง อันนี้คือการขอข้อที่หนึ่งจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่นี้ รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ที่บ้านผ่าน TikTok ผ่านไลฟ์ต่างๆอยู่ ขอที่สอง ยังมีเวลาอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบวกบวก ถ้าพี่น้องฟังแบบนี้บอกฉันตัดสินใจแล้ว ไม่เอาแบบเดิม ขอเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนทั้งที เปลี่ยนให้คนอุบลแท้ๆ เปลี่ยนให้ลูกหลานชาวนา เปลี่ยนให้คนที่ทำงานเป็นแผนงาน เปลี่ยนให้คนที่ทำงานเป็นเทียม ฉันจะเปลี่ยนไปเป็นเบอร์สอง ขอที่สองคือขอให้พ่อแม่พี่น้อง กลับบ้านจากวัดแห่งนี้ ไปบอกเล่า เก้าสิบ ให้สักเก้าคน สิบ คน คนที่ไม่ได้มาที่นี่เขาอาจจะไม่ได้รับฟัง ช่วยกันไปดู ว่าคูหาอยู่ที่ไหน กลับไปนี่แม่กลับไปดูตู้ไปรษณีย์แม่เลยนะ พ่อกลับบ้านไปนี้ดูตู้ไปรษณีย์พ่อเลยนะ ว่ากกตเขาส่งมาหรือยัง พรุ่งนี้คูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้า ปิด ห้าโมงเย็น เช็คดูให้ลูกหลานช่วยดูว่าคูหาเลือกตั้งอยู่ไส ไปที่วัดไหน ไปที่โรงเรียนไหน ไปที่สถานีอนามัยไหน แล้ววางแผนกันตั้งแต่เย็นนี้ครับ วางแผนกันตั้งแต่เย็นนี้ ว่าจะไปเลือกตั้งกันกี่โมง ใครจะเป็นคนพาไป จะไปยังไงไปกันกี่คน ที่แน่ๆไปกันเยอะๆดีกว่าครับพี่น้อง ไปกันคนเดียวมันเหงาแน่นอน ไปกันเยอะๆ แล้วพาคนข้างบ้านซ้ายบ้านขวาบ้านตรงข้ามไปกันด้วย อันนี้คือขอการขอข้อที่สอง เข้าใจตรงกันนะพี่น้อง ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายเพราะเกรงใจอากาศมันร้อนอยากจะพูดต่อไปเรื่อยๆแต่เห็นว่าเหนื่อยแล้ว ผมก็เลยจะขอแค่ข้อสุดท้ายข้อที่สามเพราะอันนี้เป็นเวทีสุดท้ายในการปราศัยแล้วพี่น้องไม่มีอีกแล้ว ดอนมดแดงจะกลายเป็นดอนมดส้มหรือไม่ท่านได้สิทธินั้นเดี๋ยวนั้น ขอความกรุณาทุกท่านเป็นตาสับปะรด ให้กับประชาชนชาวอุบลราชธานีหน่อยจะได้บ่ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าเลือกตั้งเสร็จแล้วลองดูซ้ายลองดูขวามีอะไรแปลกๆหรือเปล่ามีใครมายืนดันอยู่ข้างหน้ามีใครผมสั้นๆมายืนใส่แว่นมองดูว่าบอกให้เลือกเบอร์นู้นเลือกเบอร์นี้หรือเปล่าผิดกฎหมายนะอย่างนั้นน่ะ ช่วยกันรักษาสิทธิผลประโยชน์ของเรา แล้วบอกคนทั่วๆไปว่าฉันเชื่อว่าการเลือกตั้งของคนอุบลซื้อไม่ได้บริสุทธิ์สุจริตแน่นอน บอกเขาไปว่าซื้อเสียงเท่ากับดูถูก ซื้อเสียงเท่ากับดูถูก ซื้อเสียงเท่ากับดูถูก ดูถูกศักดิ์ศรีดูถูกอนาคตของคนอุบลราชธานีคนดอนมดแดงก็เหมือนมดแดงนั่นแหละ มีความอดทนมีความขยันทำงานกันเป็นทีมถ้าได้พ่อบ้านที่เก่งพ่อบ้านที่ขยันดอนมดแดงก็เจริญได้ด้วยแข้งขาของคนดอนมดแดงเอง ไม่ต้องมาซื้อเสียงไม่ต้องเอาเงินมาให้ฉันไม่ได้เป็นคนโง่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทสามร้อยบาทวันหนึ่งมีกี่ปีหนึ่งมีกี่วันครับพ่อแม่พี่น้อง อนาคตพี่น้องเขาให้สามร้อยนี่เท่ากับวันละหนึ่งบาทนะครับอนาคตของน้องคนนี้อนาคตของน้องคนนั้นอนาคตของลูกหลานท่านที่ทำงานอยู่กรุงเทพนั่นน่ะมันมีค่าแค่วันละหนึ่งบาทหรือครับพี่น้อง มันมากกว่านั้นใช่ไม่ใช่ แล้วในขณะเดียวกันถ้าเขาได้เป็นนายกอบจ เกิดมีคนได้ขึ้นมาเพราะแบบนั้นผมไม่ได้กล่าวหาผมยังเชื่อว่าทั้งสี่คนจะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมและมีศักดิ์ศรีพอไม่ดูถูกพี่น้อง แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงสี่ปีนะครับ เท่ากับอนาคตของลูกหลานเราเหลืออยู่แค่สลึงเดียว ใครเอาเงินมาให้เท่ากับดูถูกพี่น้อง มองหน้าเขากลับไปคืนเงินเขากลับไปบอกมึงอย่ามาดูถูกกู อนาคตฉันซื้อด้วยเงินสลึงเดียวไม่ได้ ฉันเปลี่ยนไปแล้วอย่ามาดูถูกกัน ทำให้เป็นวัฒนธรรมของพ่อแม่พี่น้องชาวดอนมดแดงชาวอีสานไปเลย ว่าเอาเงินมาให้เท่ากับดูถูกซื้อสิทธิ์เท่ากับดูถูกอันนี้คืออำนาจที่สูงสุดของประชาชนสี่ปีฉันมีครั้งเดียว ที่พวกเขาต้องมาไหว้ฉันขอคะแนนจากฉันพอฉันให้คะแนนเขาไปเขาก็ไม่มาสนใจฉันอีกเลย เพราะฉะนั้นถ้าอำนาจของท่านมีมากขนาดนั้นอย่าให้ใครเอาเงินหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยมาซื้อเพราะมันคือแค่สลึงเดียวต่อหนึ่งวัน ให้คนรุ่นใหม่คนทันสมัยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ แก้ไขปัญหาอย่างที่ได้เล่าไป ส่งเสริมการท่องเที่ยวแก้ไขถนนที่มันผุพัง หนึ่งพัน กิโลเมตรที่พยายามจะซ่อมทำได้จริง งบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน สี่ ปีถ้าคนทำงานอย่างดีๆไม่ฉ้อโกงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ดอนมดแดงอุบลราชธานีและภาคอีสานอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ